อันนี้ก็เป็นไฟอีกบ้านหนึ่งนะคะ ในหมู่บ้านที่พักอยู่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ก็จะมีซานต้า bye bye อยู่ทางนู้นมีเฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างบนนะคะ วิ่งวิ่งนี่ก็มีangel นะคะ ค่ะนี่สามีก็จะขับรถนะคะ เราก็จะวิวไปข้างๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ ดูสิคะความสวยงามของบ้านหลังนี้ เห็นเฮลิคอปเตอร์ไหมคะ นี่เป็นขบวนรถไฟนะคะ มาส่งความสุขนะคะ ค่ะนี่ก็ต้นไม้เห็นไหมคะ สีแดง สีนั่น สี blue ตรงนี้ก็เป็น Peace on Earth นะคะ สวยมากนี่ก็มีsnowman นะคะค่ะดูเฮลิคอปเตอร์ค่ะบลิงบลิงบลิงสุดท้าย end up ด้วย Evergreen Tree and Happy Holidays นี่ขนาดหลังบ้านเขาก็ยังแต่งไฟนะคะ ตาม fence นะคะ ยาว all over เลยเห็นไหมนะคะ เป็นไฟสีน้ำเงินเป็น LED light ค่ะ สวยมากเลยค่ะ